โอเค โอ้ยตื่นเต้น <laughs> อะไรนะครับ จมูกครับผม
ไปทำไปเสริมมาหรือเปล่า ช่วงนี้มีคนทักว่าแบบดั้งโด่งขึ้นอะไรอย่างงี้
จมูก จริงเหรอครับ จมูกไม่ได้เสริมครับ
หรือเป็นเพราะอะไรเราผอมลงหรือไงคะตอนนี้
อ๋อ ก็จริงๆเหมือนกับช่วงที่ผ่านมารับละครแล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนหุ่นครับผมจริงๆก็น้ำหนักลงมาก็ประมาณ10กิโล
มีคนทักไหมว่าอุ้ยดูแบบจมูกดูเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม จริงเหรอครับ ผมว่าจมูกผมมันเดิมนะ จริงๆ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 แข็งแกร่งวันก่อนเพิ่งโดนศอกเอง <laughs> ครับผม
น้องบอมรู้สึกยังไงที่แบบมีคนสังเกตเรื่องจมูกอย่างเงี้ยเราเสีย self หรือยังไงไหมหรือโกรธหรือยังไงไหม
อ๋อไม่ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่ก็ทักเหมือนกันคุณแม่เจอตอนที่แบบผมลดน้ำหนักลงแล้วแม่ถามเฮ้ยบอมไปทำคางมาหรือเปล่าคางมันยาวๆผมก็เลยแปะแม่เปล่าแม่ครับ
แสดงว่าลด10 โลนี่มีผลทำให้รูปหน้าหรืออะไรเราแบบ
เปลี่ยนหน้าเรียว
ไม่เรียวหรืออะไรขึ้นใช่ไหม
อ๋อ ครับ
มันชัดขึ้น
ครับ
ก่อนหน้านี้เราได้มีแบบเข้าไปในคลินิกเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนเห็นเราอย่างเงี้ยครับพี่
ก็มีเต็มที่ไปดูเรื่องสิวครับเพราะว่าบางทีสิวขึ้นไวเหมือนกันครับ
อ๋อแสดงว่าเราเข้าออกคลินิกบ่อยๆเขาก็เลยมองจับผิดว่าเรา
ก็ครับผมมีไปทำวิตามินนิดหน่อยครับผม
ดั้งโด่งธรรมชาติเนอะไม่ทำอะไรไม่ได้ใส่เติมแต่งอะไรเนาะ
ไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำครับ
โบท็อกมีลองบ้างไหมคะบอมคะ
อะไรนะครับ
โบท็อกไม่มีลองบ้างไหม
โบท็อกยังไม่ลองเลยครับ ยังไม่ได้ลองเลยฮะ
จริงๆเราคิดยังไงเรื่องศัลยกรรมคะสนใจหรือ anti หรือแบบคิดยังไงบ้าง
เรื่องศัลยกรรมเหรอครับผมมองว่ามันเป็นทางเลือกที่โอเคนะเพราะว่าบางคนแบบเกิดมาผมก็เข้าใจบางคนอยากสวยอยากหล่อ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับผม ก็แล้วแต่คนทำอะไรก็ควรทำอย่างเหมาะสมอย่าทำมากเกินไปหรืออะไรที่มันมากเกินไปมันอันตราย
พอมีคนชม
แต่ยืนยันว่าเราหล่อธรรมชาติใช่ไหมคะบิดโชว์เลยค่ะ
ยืนยันครับผมมาตบจมูกได้เลย <laughs> ครับผม
อย่างหน้าเราอยากมีแก้ไขอะไรตรงนี้บ้างไหมอยากแก้ไขใบหน้าอะไรหรือเปล่า
ครับ แก้ไขตรงไหนก็ส่วนมากผู้จัดบอกว่าบอมอย่าอ้วนนะลูก <laughs> อย่างเดียวเลยครับ
อ่ะบอมครับมันมี
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดที่มันมีทางเพจเจี๊ยบเลียบด่วน
เพจ
อือฮึ
ด่าเราเราพอจะรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
ได้เข้าไปอ่านว่ามีเพจ
ด่า
ได้ดูเพจเจี๊ยบเรียบด่วน
เรื่อง
เราเรื่องละคร
อ๋อเรื่องละครเหรอครับอ๋อก็ผมเห็นว่าเจี๊ยบเลียบด่วนก็เห็นว่าแชร์มาจากอีกเว็บเพจหนึ่งก็สำหรับผม เวลาทำงานเนี่ยผมพูดตรงๆว่าเราก็ทำอย่างเต็มที่ผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบแหละก็เห็นผมก็เช็คกระแสเรื่อยๆนะบางคนก็มีชอบก็เยอะบางคนก็บอกว่าอันนี้ยังไม่ดีอันนี้ยังไม่ดีก็อย่างอันไหนที่เป็นข้อติเนี่ยผมจะนำมาปรับปรุงครับผม ผมเองพูดตรงๆผมไม่ใช่คนเก่งผมอาจจะ คล้ายๆเดินช้าหน่อยแต่ผมก็จะเดินไปข้างหน้านะครับผมขอโอกาสหน่อยนะ
แซวเราแบบว่าตาลอยอะไรอย่างงี้ตลอด
<laughs> จริงเหรอ
ในกล้องเราอาจจะดูตาลอยๆเราได้เช็คบ้างไหมคะ
จริงเหรอ ผมไปดูมอนิเตอร์ตลอดนะผมว่าตั้งใจ cap หรือเปล่า
มีไปแบบ
จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยผมแอบเดินดูซีรีส์อย่างล่าสุดดู Game of Thrones แล้วก็ซื้อซีดีมาดูผมแอบกดหยุดก็มีอุ้ยตายละ ใช่เป็นทุกคนแหละก็ นั่นแหละครับ
อยากบอกอะไรอีเจี๊ยบไหมคะ
ฮะ
อยากบอกอะไรอีเจี๊ยบไหม
<laughs> เอาผมฝากถึงทุกเพจดีกว่าผมคิดว่าการ ลงความเห็นหรืออะไรอ่ะผมว่ามันโอเคนะแต่สิ่งหนึ่งคือพวกคุณเป็นคนที่คนตามเยอะมากโดยเฉพาะเยาวชน ผมเห็นคำหยาบคายเยอะมากเลยอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้เด็กๆแบบใช้คำหยาบคำสบถที่มันไม่ดีเพราะว่าพวกคุณคือคนนำเยาวชนนะครับ อยากจะให้แบบว่าเรื่องคำหยาบนิดนึง ครับ
แต่ทางแฟนคลับเราก็เข้าไปถล่มเขาเละเหมือนกัน
อ๋อผมทราบเรื่องนี้จริงๆผมขออนุญาตขอโทษแทนแฟนคลับด้วยนะครับผมได้ยินเคสหนึ่งที่เหมือนกับแบบมีการโทรศัพท์ไปต่อว่าผม เพิ่งจะทราบแล้วก็ ใครที่ทำตอนนี้ผมไม่ทราบว่าใครทำนะแต่ว่าใครที่ทำผมอยากจะให้โทรไปขอโทษนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย นะครับผมถ้าเกิดไม่พอใจหรือว่าอะไรบางครั้งแบบถ้าจะโทรไปควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ครับผม
เราจะมีโอกาสคุยกับแฟนคลับแล้วบอกเขาไหมคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเอออย่าไปคิดอะไรมาก กับบอมเองอะ
เอาเป็นว่าผมฝากบอกตรงนี้เลยดีกว่าก็จริงๆไม่อยากจะแบบว่า แบบไปไล่จับรายชื่อเป็นบุคคลก็อยากจะบอกว่าแบบการพูดอะไรการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรควรจะพูดใช้คำที่แบบโอเคหน่อย ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวหน่อย
ถ่ายรูปแล้วส่งให้กูหน่อยจะติด backdrop